ถ้าพูดถึงเด็กเลี้ยงแกะก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในนิทานอีสปแต่ว่ามีเด็กเลี้ยงแกะอีกคนหนึ่งครับที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงดีมากปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์เขาชื่อว่าดาวิด
C G N T V.
วันนี้เราจะมารีวิวชีวิตของกษัตริย์ดาวิดด้วยกันจากเด็กเลี้ยงแกะกลายไปเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเป็นฮีโร่วีรบุรุษของประเทศอิสราเอลคลิปเดียวจบกับผมเอกชาติชายในรีวิวไบเบิ้ลไปดูกัน ชีวิตของกษัตริย์ดาวิดเริ่มต้นอยู่ที่ประเทศอิสราเอลแน่นอนนะครับแล้วก็เขามาจากหมู่บ้านเบธเลเฮมคุ้นๆไหมครับนะซึ่งเป็นหมู่บ้านที่พระเยซูคริสต์ทรงไปบังเกิดนั่นเองเพราะว่านั่นเป็นเมืองของดาวิด ชีวิตของดาวิดเนี่ยดาวิดเกิดขึ้นมาเป็นลูกคนเล็กของบ้านที่มีลูกชายแปดคนเราไม่แน่ใจนะครับว่ามีลูกสาวกี่คนแต่ว่าเขานับเฉพาะลูกชายเนี่ยได้แปดคนและดาวิดก็เป็นคนที่แปด แปด แปด พี่น้องครับเราจึงพบว่าการที่เราเกิดมาเป็นลูกคนเล็กไม่ใช่ลูกคนโตไม่ได้แปลว่าเราจะไม่สามารถทำในสิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญได้ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกคนโตคนกลางคนเล็กหรือคนที่เท่าไหร่ของบ้านเนี่ยพระเจ้าทรงใช้คุณได้เสมอดาวิดเป็นลูกคนเล็กแต่พระเจ้าทรงใช้เขาในการที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมนี้ เมื่อเขาเติบโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นครับเราก็นึกว่าวัยรุ่นเนี่ยคงจะทำอะไรได้ไม่มากคงจะแบบซ่าไปวันๆเท่านั้นเองแต่ดาวิดเป็นคนที่รักพระเจ้าแล้วก็ติดสนิทกับพระเจ้าตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยเขารู้จักพระเจ้าดีและเขาก็พึ่งพาพระเจ้าเสมอเมื่อตอนที่เขายังเป็นวัยรุ่นเนี่ยพระเจ้าก็ทรงส่งผู้เผยพระวจนะซามูเอลมาเจิมตั้งเขาให้เป็นกษัตริย์ตั้งแต่ตอนนั้นเลยดังนั้นเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเขาจะต้องมีงานใหญ่งานสำคัญที่ทำในอนาคตเขารู้ว่าพระเจ้าจะใช้เขาทำงานสำคัญในอนาคตหลังจากนั้นเนี่ยในขณะที่เขายังเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้แปลว่าเขาทำอะไรไม่ได้วันหนึ่งพ่อเขาเนี่ยส่งเขานำอาหารไปให้กับพวกพี่ชายที่กำลังต่อสู้อยู่นี่แหละครับจุดเริ่มต้นของการส่งอาหาร Grab ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของการเสิร์ฟอาหาร Food Panda ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของการเสิร์ฟอาหาร Get ก็ไม่ใช่จุดเริ่มต้นดาวิดต่างหากที่เป็นเด็กเสิร์ฟอาหารคนแรกนะครับที่เราพบตรงนี้เขาเอาอาหารเนี่ยไปส่งให้พี่ชายขณะที่เขาไปถึงปั๊บเขาส่งอาหารให้เรียบร้อยปั๊บนะเขาก็ได้กดปุ่มรีวิวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยงานเขาเสร็จแล้วครับเขาจะกลับบ้านก็ได้ครับแต่ปรากฏว่าเขาพบว่ามันมีปัญหาของสังคมที่อยู่ต่อหน้าเขาอยู่เขาไม่ได้หันหลังแล้วเดินกลับบ้านหรือวิ่งกลับบ้านแต่เขาหันหน้าเข้าหาโอกาสในการที่จะแก้ปัญหาสังคมในเวลานั้นปัญหาสังคมในเวลานั้นก็คือมีกองทัพของฟิลิสเตียมาพร้อมกับโกไลแอตมาโจมตีอิสราเอลดาวิดจึงอาสาเข้าไปเป็นคนที่จะเอาชนะโกไลแอตที่สูงถึงประมาณสามเมตรด้วยกันเรื่องราวเหล่านี้ดูรายละเอียดได้ในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดนะครับ เราพบว่าหลังจากนั้นเนี่ยดาวิดก็สามารถที่จะชนะโกลิแอทได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจเรารู้แน่ๆว่าสิ่งนี้พระเจ้าทรงช่วยเขาแม้ว่าดาวิดจะเป็นเพียงแค่วัยรุ่นแต่เขาก็สามารถที่จะกอบกู้สังคมได้ถ้าเขาทำด้วยความถ่อมใจถ้าเขาทำด้วยการที่เขาตระหนักและรู้ว่าพระเจ้าสามารถที่จะใช้วัยรุ่นในการที่จะรับใช้พระองค์ได้เช่นกัน วันนี้คุณเป็นวัยรุ่นที่ดูคลิปนี้อยู่หรือเปล่าครับคุณอาจจะเป็นเหมือนกับดาวิดในเวลานี้ก็ได้คนอื่นอาจจะมองว่าเราเป็นเพียงแค่เด็กเลี้ยงแกะเป็นคนที่ทำงานไม่ได้สำคัญอะไรแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พระเจ้าทรงใช้คุณจะมีกำลังขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ใจและจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคและแก้ปัญหาวิกฤตของสังคมได้เพียงแต่คุณยอมให้พระเจ้าใช้คุณไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม หลังจากนั้นดาวิดก็เริ่มที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ของตัวเองทั้งๆที่ไม่ได้มุ่งหวังที่จะเจริญก้าวหน้าด้วยการที่จะนำความก้าวหน้ามาสู่ตัวเองแต่ว่าเขาอยากจะเจริญก้าวหน้าเพื่อให้ประเทศของเขาเนี่ยได้รับพระพรจากพระเจ้าพระเจ้าจะอวยพรดาวิดมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งอยากทำให้ผู้อื่นเท่าไหร่พระเจ้าก็อวยพรชีวิตของเขามากขึ้นเท่านั้นจนในที่สุดเขาก็ได้เป็นผู้นำกองทัพถึงจุดนี้แหละครับปรากฏว่าเมื่อเขาไปชนะสงครามมาประชาชนก็ชื่นชอบเขามากจนกระทั่งกษัตริย์ซาอูลรู้สึกอิจฉาดาวิด วันนี้มีใครรู้สึกอิจฉาหรือหมั่นไส้พี่น้องอยู่ไหมครับเพราะว่าพี่น้องมีผลงานดีอย่าไปใส่ใจครับเพราะว่าในที่สุดแล้วถ้าเราทำในสิ่งที่เราควรจะทำต่อไปพระเจ้าเองจะเป็นคนปกป้องเราเหมือนที่พระเจ้าทรงปกป้องดาวิดไว้ ดาวิดรู้ตัวดีครับว่าวันหนึ่งเขาจะได้เป็นกษัตริย์แต่เขาไม่ถือโอกาสนี้ช่วงชิงบัลลังก์มาจากซาอูลแต่เขายังให้ความเคารพนับถือซาอูลในฐานะกษัตริย์ต่อไป ถึงแม้คุณรู้ว่าสักวันหนึ่งพระเจ้าจะให้คุณเป็นใหญ่เป็นโตแต่พระเจ้าก็ไม่อยากจะให้คุณไปช่วงชิงสิ่งนี้มาจากใครพระเจ้าไม่อยากจะให้คุณไปช่วงชิงตำแหน่งหรือว่าช่วงชิงหน้าที่การงานมาจากใครพระเจ้าต้องการให้คุณมีความอดทนแล้วก็รอคอยวันที่พระองค์จะใช้คุณในงานสำคัญนั้นต่างหากคุณควรจะทำสิ่งที่คุณได้รับมอบหมายวันนี้ให้ดีที่สุดโดยไม่ต้องไปคำนึงว่าคนที่อยู่เหนือคุณจะอิจฉาคุณหรือว่าจะหมั่นไส้คุณหรือเปล่าขอเพียงคุณทำในสิ่งที่คุณควรจะทำในวันนี้อย่างดีที่สุดพระเจ้าจะให้คุณทำในสิ่งที่พระองค์ทรงมอบหมายให้คุณทำในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน หลังจากนั้นปรากฏว่าซาอูลอิจฉาดาวิดมากจนกระทั่งพระองค์ต้องการที่จะประหารดาวิดเลยทีเดียวดาวิดจึงต้องหนีระหกระเหินไปการที่บุคคลคนหนึ่งได้รับการเลือกจากพระเจ้าเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องมีชีวิตที่สุขสบายเสมอไปบางทีการที่คุณได้รับการทรงเลือกจากพระเจ้าอาจจะแปลว่าคุณจะต้องหนีระหกระเหินก็เป็นได้แต่การหนีระหกระเหินนั้นมันไม่ได้เป็นการหนีระหกระเหินแบบไร้ความหมายแต่มันเป็นการหนีระหกระเหินอย่างมีความหมายเพราะว่าหลังจากนี้ต่อไปดาวิดจะเข้าใจความรู้สึกของคนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบดาวิดจะเข้าใจความรู้สึกของคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในสังคม เพื่ออะไรครับเพื่อดาวิดเองจะได้รู้จักที่จะดูแลคนเหล่านี้ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมดาวิดจะเข้าใจหัวใจของคนที่ถูกเอาเปรียบและก็ไม่ให้การถูกเอาเปรียบนั้นเกิดขึ้นกับพวกเขาอีกต่อไปพระเจ้าทรงให้การหนีของดาวิดมีความหมายในชีวิตของเขาได้วันนี้คุณรู้สึกกำลังหนีอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าวันนี้อะไรบางอย่างกำลังกดดันให้คุณต้องระหกระเหินไปจากสิ่งที่คุณเคยอยู่หรือเปล่าขอให้เราแสวงหาความหมายของสิ่งที่เรากำลังไปนั้นว่าพระเจ้ากำลังเสริมสร้างอะไรเราว่าพระเจ้ากำลังสอนอะไรเราจากการที่เราต้องหนีระหกระเหิน หลังจากนั้นไม่นานครับปรากฏว่าซาอูลก็แพ้ภัยตัวเองฮะไปออกสงครามฮะแล้วก็สิ้นพระชนในสงครามนั้นก็เลยเกิดการที่มีประชาชนบางส่วนเนี่ยก็ไปเชิญดาวิดนะครับให้เป็นกษัตริย์แต่ว่าการเป็นกษัตริย์ของดาวิดมันก็ไม่ใช่ง่ายๆครับเพราะว่ามีลูกหลานของซาอูลคนอื่นเนี่ยยังขัดขวางไว้อยู่แต่ดาวิดเองก็ใช้วิธีการละมุมละม่อมครับจนในที่สุดแล้วเนี่ยพระเจ้าก็ทรงจัดเตรียมแล้วก็ดาวิดก็ครอบครองขึ้นมาเป็นกษัตริย์จนได้แต่หลังจากที่ดาวิดมาเป็นกษัตริย์แล้วดาวิดไม่ได้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของซาอูลแต่เขาแสวงหาลูกหลานของซาอูลเพื่อที่จะทำในสิ่งที่ดีต่อลูกหลานของซาอูลเพราะว่าลูกหลานของซาอูลคนหนึ่งก็คือโยนาธานเนี่ยเคยทำดีต่อดาวิดไว้นะครับเราพบสิ่งเหล่านี้ในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่ยี่สิบซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทั้งโยนาธานและดาวิดปฏิญาณที่จะมีมิตรภาพที่ดีต่อกันถึงแม้ว่าต้องผ่านความทุกข์ยากลำบากมากมายถูกหักหลังถูกอะไรแต่เขาเป็นคนที่ไม่ลืมคำปฏิญาณของเขามิตรภาพที่เขาสัญญาใครไว้เขารักษามิตรภาพนั้นไว้ตลอดชีวิตเขาจึงพยายามจะหาคนที่ยังหลงเหลืออยู่ในตระกูลของซาอูลเนี่ยเพื่อจะทำดีต่อตระกูลของซาอูลเขาไม่ได้ตอบแทนการร้ายด้วยการร้ายแต่เขาตอบแทนการร้ายด้วยการทำสิ่งที่ดีตอบแทนไป ดูเหมือนว่าชีวิตดาวิดน่าจะเป็นวีรบุรุษเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งเลยใช่ไหมครับนะแต่น่าเสียดายวีรบุรุษก็มีจุดอ่อนเหมือนกันวันหนึ่งครับในขณะที่ดาวิดเนี่ยกำลังอยู่บนพระราชวังนะฮะคำว่าพระราชวังในสมัยนั้นก็คืออยู่สูงกว่าคนที่อยู่ในเมืองนั้นแล้วเขาก็มองลงไปจากหน้าต่างของพระราชวังนั้นแล้วก็ไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอาบน้ำอยู่แล้วก็ รู้สึกชอบผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาจนในที่สุดก็เรียกตัวผู้หญิงคนนั้นเข้ามาผู้หญิงคนนั้นชื่อว่าบัทเชบาแล้วก็พระองค์ได้หลับนอนกับเธอประเด็นมาอยู่ตรงนี้ก็คือว่าบัทเชบานั้นน่ะมีครอบครัวแล้วเธอมีสามีแล้วและหลังจากนั้นปรากฏว่าบัทเชบามาบอกดาวิดว่าพี่หนูท้อง อันนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วเพราะว่าอันนี้แสดงว่าดาวิดกำลังทำผิดทำบาปดาวิดในตอนนี้ครับปรากฏว่าความกลัวนะครับแล้วก็ความเห็นแก่ตัวเนี่ยได้บดบังความคิดของดาวิดสมิธเลยความเป็นวีรบุรุษของดาวิดจมหายดับสลายไปไหนก็ไม่รู้เขาก็คิดจะปกปิดความผิดของตัวเองในที่สุดเขาก็วางแผนแล้วก็ทำให้มันเหมือนเป็นอุบัติเหตุด้วยการทำให้สามีของบัทเชบาเนี่ยตายในสงคราม เป็นเรื่องน่าเศร้ามากหลังจากนั้นดาวิดก็ไปรับบัทเชบามาเป็นภรรยาของตัวเองแล้วปรากฏว่าผู้เผยพระวจนะที่ชื่อว่านาธานนะครับก็เข้ามาตักเตือนดาวิดอันนี้มีบทเรียนที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวผู้เผยพระวจนะนาธานด้วยเหมือนกันเขาไม่ได้ชี้มือด่าดาวิดโดยตรงแต่เขาใช้การเล่าเรื่องราวให้ดาวิดเนี่ยได้ฟังแล้วก็เปิดใจรับฟังเสียก่อนเมื่อดาวิดเปิดใจรับฟังดาวิดจึงรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยผู้เผยพระวจนะนาธานมาตักเตือนเขาวันนี้เราตักเตือนใครบ้างครับพี่น้องเราตักเตือนด้วยการเดินเข้าไปชี้หน้าตรงๆหรือว่าเราตักเตือนอย่างมีศิลปะเรียนรู้ที่จะให้เขาเปิดใจฟังเราซะก่อนและเขาเองจะเป็นคนยอมรับว่าเขาเป็นฝ่ายผิด เมื่อนาธานตักเตือนดาวิดเรื่องที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่าดาวิดยอมรับผิดถึงแม้ว่าดาวิดอาจจะมีความผิดพลาดอ่อนแออะไรมากมายแต่สิ่งหนึ่งก็คือเราพบว่าดาวิดเป็นคนที่เมื่อรู้ว่าตัวเองผิดแล้วก็ยอมรับแล้วก็ยอมรับผิดชอบด้วยดาวิดขออภัยจากพระเจ้าแล้วก็พระเจ้าก็แม้ว่าจะยกโทษความผิดให้กับดาวิดแต่ไม่สามารถจะปล่อยให้ผลของความผิดของเขาเนี่ยดำเนินต่อไปนั้นลูกคนแรกของดาวิดเนี่ยพระเจ้าขอรับไปก็ทำให้ดาวิดเนี่ยไม่ได้มีลูกคนแรกกับบัทเชบาแต่หลังจากนั้นครับลูกคนต่อมาที่พระเจ้าทรงให้ดาวิดมีกับบัทเชบาเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญเลยครับก็ในที่สุดแล้วกลับกลายเป็นกษัตริย์โซโลมอนถึงแม้ว่าจะเป็นความล้มลงผิดพลาดของตัวดาวิดเองแต่พระเจ้าเองสามารถจะเปลี่ยนแปลงให้เป็นสิ่งที่เป็นพระพรต่อคนอื่นในสังคมได้ หลังจากนั้นดาวิดก็ดูเหมือนว่าจะดำเนินชีวิตเป็นกษัตริย์อย่างปกติไปจนกระทั่งมาถึงจุดจุดหนึ่งปรากฏว่าดาวิดก็ล้มลงผิดพลาดอีกครั้งหนึ่งเมื่อดาวิดไม่สนใจปัญหาครอบครัวที่เกิดขึ้นเขากลับเมินเฉยเมื่อลูกของเขามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็ทำในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรต่อกันและกันแทนที่ดาวิดจะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาดาวิดกลับเมินเฉยจนกระทั่งลูกของเขามีเรื่องมีราวกันหลายปี และลูกคนหนึ่งของเขาคืออับซาโลมก็ไม่พอใจเขาอย่างมากแล้วในที่สุดก็พยายามที่จะล้มล้างดาวิดเลยทีเดียวจนในที่สุดปรากฏว่าดาวิดเองก็ต้องหนีระหกระเหินอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ไม่ได้หนีจากกษัตริย์ซาอูลแต่หนีจากลูกชายของตัวเองเป็นการหนีครั้งที่สองจนกระทั่งในที่สุดปรากฏว่ากองทัพของอับซาโลมลูกชายของดาวิดกับกองทัพของดาวิดเนี่ยก็เข้าต่อสู้กันแล้วอับซาโลมเนี่ยก็สิ้นชีวิตในสงครามเป็นความเจ็บปวดของคนที่เป็นพ่อที่ต้องเสียลูกชายอันเนื่องมาจากน้ำมือของทหารคนสนิทของเขาเอง เมื่อเราไม่สนใจที่จะแก้ปัญหาความผิดความบาปในชีวิตของเราเมื่อเราเมินเฉยต่อสิ่งเหล่านี้ในที่สุดผลของมันกลับย้อนมาส่งผลต่อชีวิตของเราเองก็เป็นเรื่องน่าเศร้าของวีรบุรุษคนนี้นะครับที่ปัญหาครอบครัวกลับกลายมาเป็นสิ่งที่เป็นจุดอ่อนในชีวิตของเขาหลังจากนั้นปรากฏว่าชีวิตของดาวิดก็กลับมานะครับเป็นปกติสุขอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่วายครับยังมีปัญหาอีกจนได้วันหนึ่งก็ปรากฏว่าดาวิดเองก็คิดที่จะนับจำนวนทหาร ปรากฏว่าการนับจำนวนทหารมันผิดตรงไหนมันไม่ผิดหรอกถ้านับด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้องแต่วันนี้ดาวิดต้องการจะนับจำนวนทหารด้วยแรงจูงใจที่ต้องการจะพึ่งพากำลังของมนุษย์คือกำลังของทหารนั่นเองแทนที่จะพึ่งพาการทรงนำของพระเจ้าหรือกำลังที่พระองค์ประทานให้ปรากฏว่าพอสิ่งเหล่านี้ผ่านไปปั๊บเนี่ยพระเจ้าก็บอกว่าสิ่งที่เจ้าทำนั้นมันไม่ถูกต้องก็เลยมีการลงโทษดาวิดอีกคราวนี้การลงโทษดาวิดเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลต่อดาวิดคนเดียวแต่มันส่งผลไปถึงประชาชนของดาวิดด้วยเราจึงเห็นว่าเวลาที่ผู้นำทำผิดนั้นผลของความผิดมันกระทบไปถึงผู้ตามมันเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้เพราะว่าผู้นำนั้นเป็นคนที่นำทั้งร่างกายและจิตวิญญาณของประชาชนอยู่ ปรากฏว่าหลังจากผ่านตรงนี้ไปดาวิดก็ได้เรียนรู้ตรงนี้แล้วก็ได้กลับใจใหม่กับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งเราจะพบว่าชีวิตของวีรบุรุษเนี่ยก็ไม่ได้สวยงามไปตลอดใช่ไหมครับมันก็มีทั้งขึ้นมีทั้งลงมีทั้งสิ่งที่น่าปรารถนาแล้วก็ไม่น่าปรารถนาวีรบุรุษไม่ได้แปลว่าสมบูรณ์แบบวันนี้พระเจ้าอาจจะเรียกคุณเป็นวีรบุรุษก็ได้ไม่ได้แปลว่าคุณต้องมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบขอเพียงแค่คุณมีชีวิตที่ไว้วางใจในพระเจ้าพึ่งพาพระองค์ต้องการที่จะทำตามในสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์พระองค์ก็ยังสามารถใช้คุณในแบบเดียวกับที่พระองค์ทรงใช้ดาวิดได้ด้วยเช่นกัน ในตอนสุดท้ายครับปรากฏว่าดาวิดปรารถนาที่จะสร้างพระวิหารให้แก่พระเจ้าแต่พระเจ้าทรงบอกว่าไม่เจ้าเป็นคนที่เคยทำผิดหลายสิ่งหลายอย่างมามากมายจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยถ้าวิหารนี้ถูกสร้างขึ้นมาวิหารนี้อาจจะเสียชื่อเสียงจากสิ่งที่เจ้าทำมาก็ได้แต่ขอบคุณมากนะที่อย่างน้อยเจ้าก็มีแรงจูงใจที่ดีมีความตั้งใจที่ดีในการทำสิ่งที่ดีเพื่อพระเจ้าเราเห็นแก่แรงจูงใจของเจ้าเราเห็นแก่ความตั้งใจของเจ้าเราจะให้ซาโลมอนลูกชายของเจ้าเนี่ยเป็นคนสร้างวิหารนี้หน้าที่ของเจ้าก็เพียงแค่เตรียมของให้เรียบร้อยเพื่อในที่สุดซาโลมอนเองจะเป็นคนที่สร้างสิ่งที่เจ้าได้คาดหวังนี้ไว้ดาวิดรู้สึกไงครับเวลาที่พระเจ้าทรงปฏิเสธความตั้งใจดีของเขา เขาไม่ได้งอนเขาไม่ได้รู้สึกโอดครวญหรือว่ารู้สึกน้อยใจที่พระเจ้าไม่ได้ให้เขาทำในสิ่งเหล่านี้แต่เขากลับยินดีแล้วก็เป็นคนที่เตรียมสิ่งต่างๆให้คนอื่นทำรับใช้พระเจ้าต่อไปวันนี้คุณอาจจะเป็นดาวิดของใครบางคนที่จะขึ้นมาทำหน้าที่แทนคุณวันนี้หน้าที่ของคุณคือเตรียมทรัพยากรให้พร้อมเมื่อเขาขึ้นมาเขาจะได้นำได้อย่างราบรื่นเตรียมบุคลากรเตรียม network ให้พวกเขาเตรียมทีมงานให้กับพวกเขาเมื่อเขาขึ้นมาเขาจะได้ทำงานได้อย่างราบรื่นเหมือนที่โซโลมอนมาทำงานต่อจากดาวิดนั่นแหละครับชีวิตของดาวิดเห็นไหมครับแม้ว่าเขาจะเติบโตมาจากเด็กเลี้ยงแกะที่ต่ำต้อยแต่เมื่อเขายอมให้พระเจ้าทรงนำในที่สุดขึ้นไปเป็นผู้นำแต่การที่จะขึ้นไปเป็นผู้นำไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆเขาต้องฟันฝ่าอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่างมามากมายจนในที่สุดเขาได้เรียนรู้บทเรียนเหล่านั้นผ่านทางอุปสรรคเหล่านั้นและมาเป็นผู้นำที่ดีแต่ถึงกระนั้นก็ตามผู้นำไม่ได้แปลว่าต้องสมบูรณ์แบบบางทีอาจจะมีผิดมีพลาดแต่ถ้าเขากลับใจใหม่พระเจ้าจะยังทรงใช้เขาได้อยู่ต่อไป เป็นไงบ้างครับชีวิตของกษัตริย์ดาวิดและชีวิตที่น่าสนใจแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะกษัตริย์ดาวิดคนเดียวเท่านั้นนะครับถ้าต้องการให้เรารีวิวชีวิตของคนอื่นอีกอย่าลืมนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ไปให้คนอื่นได้รับรู้ด้วยแล้วก็อย่าลืม subscribe Channel ของ CGN TV ไทยนะครับพบกับผมในการรีวิวไบเบิลครั้งใหม่เอกชาติชัยในรีวิวไบเบิล